อ่าแล้วก็ให้ปะป๊าเช็ดท่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้ออกก่อนเย็บนี้ออกก่อนอื้อ่าเช็ดท่าให้ปาป๊านะคะน้ำน้ำกระเด็นใส่แขนอืมน้ำกระเด็นใส่แขนโอ้ยยังไงก็ตวพ่มาซาร์สเดนมาซารเดเนี่ย อินฟอนต์ดูเนี่ยดก็ใส่ชูน่ะนี本当ว่าฮานะฮานตัพต for the daddy น o no, thank you every time everything อะก sorry some some to do บารุยตการตการขซ ก็อคุณมาแต่เทคแคร์โอเคอนจอร์ขอบ thank you so much แล้วก็มากราบตักปะป๊าด้ thank you so much แกร thank you ไงซิเทียซิเทียิเทียโอเคกราบตงตักเลย thank you so much ปปา every time take care me พูดสิไม่ได้พูดเลย thank you course, so much course, no problem. love you o v e y เดี๋ยวแล้วเอาน้ำไปทิ้งสิคะแคนโอเคโอ้โอันจังโอ้โยกัมปเต เดดบบนี้ดีคับับ You need my help ขอราว่อิบโอมวยกันละมุบโอเคแม่ h a p y ได้เอเด้าามจะอาบ้านต้งเหนื่อยนะมรม่าอิบอบสูงถ้ามันหกขึ้นมาอีเอกก็ เบ่เบืปจบขี้ตาไม่เดี๋ยวแลก็มันก็ต้องดูแบดูสู้โอเคกลบัปเถน้องอันก็ you please be careful ใชไหน่โอเคไปที่ห้องน้ำทีนี้ยุไปห้องน้ำโอเคล้างเท้าปาให้ป้าไปที Okay. Thank you. Okay, thank you, Gemma. Okay. ありがとう。Thank you. Thank you. เสร็จแล้ว